ประเด็นหนึ่งในช่วงงานพุทธาภิเษก ผมได้ถาม พ่อท่านไปว่าเรื่องเกี่ยวกับ สัตบุรุษทำไมไม่เป็นอัฏฐบุรุษ อะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้
สัตบุรุษ
มีคนที่รู้บาลีมาบอกกับผม บอกว่าคำว่าสัตบุรุษเนี่ยสัตตะคำนี้ไม่ได้แปลว่าเจ็ด ที่จริงมันมาจากคำว่าสัต บวกบุรุษ แล้วก็มันผสมกันมันก็เป็นสัตตะ
ก็เขา
แต่ในความ
เอาภาษาเอาพยัญชนะมาแย้งก็ให้เขาไปไม่ว่ากันแต่นี่เราเอาสภาวะไม่ไปแย้งกับภาษาเขาสภาวะเราเป็นอย่างนี้คุณตามเข้าใจเราได้ไหมอย่างคุณเราเข้าใจ ก็คุณบอกว่ามันไม่ใช่เอาไม่ใช่ก็ไม่ใช่ แต่เราว่ามันไม่ใช่อย่างนี้เราก็เอาความหมายนี้แล้วก็เอาอันนี้ใช้ อย่างโน้นเราก็เข้าใจแล้วว่า เขาว่าไม่มีเขาก็ไม่ได้ใช้ มันก็เป็นการตัดทางของเขาเอง เขาไม่มีอย่างนี้เขาก็ไม่ได้ใช้อย่างที่เรามีกันเพราะเขาบอกอย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้ไม่ใช่ เขาก็ไม่ได้อันนี้เท่านั้นเองเขาก็ตัดทางเขาเอง ก็เป็นเรื่องน่าสงสารน่ะเป็นเรื่องที่เขาก็ตัดไปทำไมอะไรจากนี้ถ้ามันมีคุณยังรู้ไม่ได้คุณก็ต้องแน่นอนคนที่ขออภัยนะพูดชัดๆคุณยังโง่อยู่คุณยังไม่เข้าใจไม่สามารถถึงสิ่งรู้ว่าอันนี้นะมันจริงมันมีนะแล้วมันของดีด้วยแต่คุณปฏิเสธนะ คุณก็ไม่ได้สิคุณปฏิเสธนะไปทำยังไงอ่ะ มันเป็นความไม่ยอมรับไม่เอาไม่รู้ ไม่รับไม่เอาตัดทิ้งแต่ทั้งนี้มันเป็นของดีของจริงอ่ะ แต่ถ้ามันไม่เป็นไม่สิ่งดีไม่เป็นสิ่งจริงก็แล้วไปแต่เรายืนยันว่าเนี่ยมันดีนะมันมีนี่เรามีอันนี้แต่เขาบอกไม่เอาเอาไม่เอาเขาก็ไม่ได้อันนี้อ่ะอันเนี้ย ก็เท่านั้นเอง
ผมก็เลยเข้าใจว่าอ๋อคนที่เขาเรียนมาหรือยึดภาษาตรงนี้ ที่ไม่ได้มีสภาวะเขาจะมองคนที่แปลถูกว่า
ใช่น่าสงสารเยอะมีมากด้วยคนยึดภาษานี่ได้แค่ภาษาแล้วไม่เอาสภาวะ เพราะ
เราจะมองว่าผู้แปลถูกเนี่ยมั่ว
<laughs> ใช
ตลกต่ลกไม่รู้บาลี
ใช่เขาก็ไปยึดแต่คำบาลีหรือแต่พยัญชนะหรือสมมุติสัจจะหรือบัญญัติเขาก็ยึดแต่บาลีคนยึดแต่บัญญัติเขาก็ได้แต่บัญญัตินี่แหละอัตวาทุปาทาน ที่อุปทานหนึ่งเลยที่ท่านแยกไว้เนี่ยอุปทานสี่ หนึ่งเลยเนี่ยสายนี้อันเนี้ยก็ได้แต่วาทะได้แต่ภาษาได้คำพูดได้แต่ลัทธินั่นอยู่อย่างนั้นนะเข้าหาสภาวะไม่ได้ เยอะเยอะเยอะทีเดียวซึ่งเราไปบังคับเขาไม่ได้เขาเป็นอย่างนี้จริงๆก็น่าสงสารเราจะไปบังคับได้ยังไงก็เขาไม่เอาขนาดที่พระพุทธเจ้าจะบอกว่าผู้เห็นได้แล้วนะแต่ไม่มีความยินดีนี่เริ่มต้นเป็นมูลกานี่ยังยากเลย ยินดีเนี่ยถ้าไม่มีตัวยินดีนี่ไปไม่รอดเลย ยินดีนี่คือยาดำ ใน อะไรอะไรก็มีคำว่ายินดีนี่ฉันทะนี่ เยอะในมูลกะก็ฉันทะเป็นที่หนึ่งเลยในอิทธิบาทก็ฉันทะเป็นที่หนึ่งเลย
บุญสูตร
แม้แต่ใน สุริยปยานก็ยังเป็นอันที่สาม